วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการได้เงินฟรีจาก TikTok กันนะคะอันดับแรกเนาะเราก็มากดที่เหรียญเลยนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็มาดูรายละเอียดเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นการดูวิดีโอในทุกๆวันนะคะ ทุกคนมันก็จะบวกเหรียญของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีที่จะได้เงินไวกว่าที่การดูวิดีโอนะคะ ทุกคนนั่นก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่เชิญเพื่อนไปเนาะเมื่อวานนั้นเชิญไป1คนนะคะ ได้มา570 บาทนะคะ เรากดเชิญไปเลยเนาะ นี่นะคะมันจะเด้งขึ้นมานะคะ ทุกคนก็คือเราสามารถแชร์ไปได้ทุกที่เลยนะคะ วิธีคือให้เพื่อนนะคะ ทุกคนโหลดเนาะจากลิงก์ที่เราแชร์ไปให้นะคะโหลด TikTok นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่เคยเพื่อนคนไหนนะคะ ที่เคยโหลด TikTok ลงเครื่องแล้วเนาะเราทำแบบนี้มันก็จะไม่ได้นะคะ ทุกคนเราจะต้องให้เพื่อนคนนั้นนะคะ ไม่เคยโหลด TikTok ลงเครื่องมาก่อนนะคะ เราถึงจะได้เงินแล้วก็เพื่อนจะได้เงินด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นรหัสของเราเนาะ ส่วนรางวัลนะคะ เราก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนก็คือเนี่ยถ้าเพื่อนยิ่งดู TikTok ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะยิ่งได้เงินเพิ่มไปเรื่อยๆด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรางวัลต่างๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะจะเป็นชื่อเพื่อนนะคะ ที่แอนเชิญไปเมื่อวานนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะคือมันง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ทุกคนแค่เพื่อนนะคะ กดลิงก์จากเราแล้วทำการโหลด TikTok แล้วก็สมัครบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ เงินก็จะเด้งมาที่เราทันทีนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อนจะได้เงินด้วยนะคะ เป็นวิธีที่ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ถ้าเราขยันนะคะ เราก็แบบสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนี่ยเห็นปะ คือแบบ มันดีมากนะคะ ทุกคนก็ไปลองทำดูได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะแอนจะมาบอกวิธีการถอนเงินนะคะ ทุกคนว่าเราจะถอนเงินจำนวนนี้ยังไงเนาะมันสามารถถอนได้นะคะ ทุกคนน่าจะเป็น1วันได้1ครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ